ทนา โมทนา โมทนา
รู้สึกว่าเมาแล้วปวดตาย หลายท่าน นางรำนะ ที่เห็นรู้สึกว่าจะเป็นสีครีม อันนี้วัยเก๋านะฮะส่วนมากจะเป็นวัยเก๋าครับ ประดับนะครับ ครับเอาต่อนะครับ อ๋อฟันกำลังขูดนะกำลังขูดหา
เฮ้ยเด็กคนไหนเนี่ยวิ่งใหญ่เลย เซราสวัสดีบ๊ายบายค่ะ พี่ณฐาสวัสดีบ๊ายบายค่ะ